สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะพาไปชมสวนสวนหนึ่งนะคะ เจ้าของสวนเขาเป็นผู้ที่สันทัดในเรื่องบอนสีมากมาย ปลูกบอนได้สวยงามมาก และมีต้นอื่นๆด้วยฟังดูจากเขาได้เลยนะคะ
มันบางทีมันมันโดนแสงน้อยไป น้ำมันเยอะมันก็ยุบหัวมันก็เน่าเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็ไม่เสมอไปครับ
แล้ว
อันนี้อมพา
แล้วใส่ใส่ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย
ใบก้ามปู ใบก้ามปู อ่า เป็นถุงเป็นกระสอบไปแหละที่ผมเอามาขายอ่ะ
อันนี้ก็ใส่ใส่นั่นไว้
แล้วก็
อืม
ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไส้เดือนขี้วัว
อืมอืม
ก็จะมีพวกเพอร์ไลท์บ้าง หรือว่าดินภู
เขาปลูกได้งดงามอย่างนี้ เขาใช้ดินใบก้ามปูผสมมูลไส้เดือนนะคะ คลุกเคล้ากันแล้วก็มูลวัวบ้างนิดหน่อย ก็จะทำให้บอนสีได้เติบโตเยอะขนาดนี้ค่ะ ต้นใหญ่ๆ มีพญาไกรสรสีหราช ส่วนต้นนี้เป็นบอนสีชื่อนายทองแก้วนะคะ เป็นบอนสีในตับวีรชนนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก หูฉีกถึงสะดือ ใบหูแนบไปกับลำต้นเลยนะคะสวยจริงๆเลย แล้วก็ต้นใหญ่ใหญ่ๆ ด้วยสูตรปุ๋ยของเขาแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาก็เลี้ยงไว้ในตู้อบ ใบอันนี้จอมทัพค่ะ สวยๆ ใบใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ จอมทัพนะคะ เขาก็วางห่างๆกันนะ เขาไม่ได้วางชิดเพราะว่าต้นไม้ใบใหญ่มาก ก็สวยนะคะ ส่วนต้นต่อไปเนี่ย ป้าสุถามเขาแล้วว่าเขาบอกว่าชื่อหนุมานเข้าเฝ้าค่ะนี่ค่ะ หนุมานเข้าเฝ้าแต่สวยงามหวานมากเลยนะคะ ต้นใหญ่เป็นกอใหญ่ๆมากเลยค่ะ เขาเลี้ยงในตู้อบนะคะ แล้วก็ผสมดินตามนั้น แม้แต่ต้น เอ่อ หงสุวรรณก็สวยนะคะ หงสุวรรณ หงเหิน เอ่อ ไก่ทองประเสริฐ คุณศรีโคจคง ก็เลี้ยงแล้วก็โตนะคะ ด้วยสูตรปุ๋ยของเขานะคะเดี๋ยวป้าสุก็จะลองดูเหมือนกันว่าจะลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ดูว่าจะโตขนาดนี้หรือเปล่า ก็อยู่ที่คนชอบบางคนก็ชอบต้นเล็กๆ บางคนก็ชอบบอนที่ต้นใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ แต่นี่เขาเลี้ยงแบบใหญ่โตมาก นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวย ม้าเฉียวนะคะ อันนี้ม่านนางพิมพ์ค่ะ กัดซะใสแจ๋วเลย สวยมากเลยค่ะ กัดใส ส่วนต้นนี้คือนายจันหนวดเขี้ยว ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นต้นตระกูลของตับวีรชนทุกต้น สิบเอ็ด ตัวนะคะ จะเป็นต้นแม่ต้นพ่อเป็นต้นต้นหลักเลยค่ะ นายจันหนวดเขี้ยว เมื่อผสมออกมา แล้วการผ่าการแผงการกลายพันธุ์ จะสังเกตไว้นะคะว่าในจันหนวดเขี้ยวจะมีจุดสีขาวๆกระจาย แต่ต้นอื่นจะไม่มี เขาก็จะบอกว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ เอ่อ ที่จะแผงให้เป็นอย่างอื่นในตับวีรชนทั้งสิบกว่าตัวนะคะ ลองดูนะคะ นายทองแก้วนี่ก็เป็นวีรชนผู้ช่วยกันกอบกู้หมู่บ้าน เอ่อ บางระจันนะคะ นี่ค่ะ เป็นผู้กล้าในสมัยตับบางระจันวีรชนในหนึ่งตัวของ เอ่อ วีรชน สิบเอ็ด ชนิดนะคะ จะมีวีรชนสิบเอ็ด ตัว นายทองแก้วหายากมากนะคะเนี่ย แต่ต้นแบบต้นฉบับของเขาก็คือนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ใบสวยๆ ใบใหญ่มากเลย ลองหามาปลูกกันนะคะ แล้วซื้อหาที่สวนเขาเนี่ยได้ค่ะ ถ้าใครต้องการก็บอกป้าสุนะคะ ป้าสุจะส่งเบอร์ให้นะคะ เพราะตอนนี้ป้าสุไม่มีเบอร์เขา แต่ถ้าใครต้องการบอกได้เลยค่ะ ป้าสุจะให้เบอร์ให้คุยกับเขาโดยตรง
ใช่ครับในจัน มันจะคล้ายๆกันตอนเล็กๆอ่ะ
อืม
มันต่างกันตรงเม็ดอะครับ เพราะว่า เอ่อต้นกำเนิดตับตับบางระจันเนี่ยมันมาจากนายจันต้นแรก ต้นแรกสุด
อ๋อ รุ่นแรกสุด
ต้นแรกสุดปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
อ๋อประมาณร้อยสิบสาม
ในจานหนวดเขี้ยว
ใช่ครับ แล้วตัวที่เหลือเนี่ย ก็เอานายจันน่ะเป็นตั้งแม่แล้วผสมกับตัวอื่นๆเลยเป็นอีกสิบตัวขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดตัว
อืม
อ๋อ
ตามประวัตินะครับ
อืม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 
ฉะนั้นไอ้นายสองมันจะเหมือนนายจันมากต่างกันตรงที่มีจุด
แก้วเนี่ยเป็นตัวที่สอง ใบยาวกว่านิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ในจานมันกลม
และที่เหลือก็จะตามมาเรื่อยๆ แต่ว่าต้นกำเนิดของที่เก่าแก่ที่สุดของของตับวีรชนคือนายจัน
ในในในท้องแก้วอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ในจานหนวดเขี้ยวในท้องแก้วตระกูลเดียวกัน
ครับสิบเอ็ดมันมีสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดผู้กล้า
สิบเอ็ดผู้กล้าถ้าทองแก้วผสเอาอะไรผสมกับในจันทร์ล่ะคะถึงเป็นทองแก้ว
เออในที่ผมมีสคริปต์อยู่เขาไม่ได้บอกครับ
อืม
ว่าเขาเอาอะไรผสมแต่ว่า จุดเริ่มต้นตั้งต้นมาจากนายจันรู้แค่นี้นายจันเป็นพ่อแม่ของทุกตัว
อืม โอ
ปลูก้ไม้
ต้นนี้ที่สะพรั่งงามแบบนี้ก็คือหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ทางสวนบอกว่าอย่างนี้ แต่เขาสวยมากเลยนะ ขาวใสแบบชมพูกระดูกกระเด่นชัดนะคะ เนี่ยค่ะ ก้านก็สีนี้นะคะ มีสะพานหน้าที่จางๆ ตอนแรกป้าสุก็ถามเขาว่าใช่หนุมานถวายแหวนไหม นะคะ เพราะว่าเห็นในตับ รามเกียรติ์เนี่ยเขามีทายาทของผู้ตั้งชื่อผู้ผสมของหนุมานถวายแหวนออกมาให้ข้อมูลป้าสุก็ฟังๆแล้วคล้ายๆเลยค่ะ แต่ทางเจ้าของสวนบอกว่าเป็นหนุมานเข้าเฝ้าไม่ใช่ถวายแหวน ก็ตามนั้นนะคะ แต่ว่าสวยสะอาดสะอ้านมาก ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ ติดต่อมาทางป้าสุนี่ก็ได้ เดี๋ยวป้าสุก็จะให้เบอร์เขาต่างหาก เพราะว่า เอ่อ ป้าสุยังไม่มีเบอร์เขาเลยค่ะ ตอนเนี้ย ได้แต่ไปถ่ายทำในสวนเขา เพราะเห็นว่าสวนเขาสวยมาก เขามี ทั้งบอนสีทั้งต้นไม้อะโลคาเซีย พวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สวยและหลากหลายจริงๆเลย ป้าสุก็ชอบบ้านเขาร่มรื่นมาก ปลูกในสวน มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ สวย ส่วนต้นนี้ เนี่ยค่ะ บางคนอาจจะมองแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นี่นะคะ นกสดายุค่ะ นกสดายุซึ่ง เอ่อ ปลายแหลม การที่เขาไม่ได้กัดสีแบบเข้มๆเป็นสีน้ำตาลเหมือนที่เคยเห็น เนื่องจากว่าเขาอยู่ในร่มนะคะ เขาเลี้ยงไว้ในร่มนะคะ ก็เลย แต่ยังไม่ทิ้งปลายหางที่ยาวแหลมเปียบเลย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ